สวัสดีครับพบกับช่องไลค์สาระ channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมีแอปมาให้คุณผู้ชมเล่นอีกแล้วครับ นั่นก็คือแอป ตัวนี้ครับ เดี๋ยวนะครับ หาก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่าผมโหลดมาเมื่อคืนนะครับ แอปตัวนี้ครับ FaceApp นะครับที่กำลัง เล่นกันฮิตๆกันเล่นอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถไปดาวน์โหลดมาได้ที่ Play Store นะครับสำหรับ Android นะครับ ส่วน iOS นั้นไม่แน่ใจว่าจะมีแอปนี้หรือเปล่านะครับนะ ก็ไปหาดาวน์โหลดมาได้ที่ Play Store นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแอปนี้ทำงานยังไงนะครับ กดเข้าไปเลยครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวเราหลังจากที่เรากดเข้ามาหน้าตาของ แอปนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลบแอปนี้ออกก่อนเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดาวน์โหลดมาเลยดีกว่านะครับ จะได้เห็นหน้าตา ตอนแรกของ แอปตัวนี้เลยนะครับ ผมลบออกไปก่อน ถอนการติดตั้งนะครับ แล้วก็ผมจะดาวน์โหลดมาใหม่นะครับ ไปที่ Play Store ครับ ไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า FaceApp เนี่ยนะครับ อันนี้เลยนะครับทำการติดตั้งนะครับ ดูรีวิวของเขานะครับก็ 4.7 นะครับ 4.7 เลยนะครับ แล้วก็ ดูดาวน์โหลดก็ 100M บวกดาวน์โหลดก็เป็น100 ล้านเลยนะครับ แสดงว่าแอปเขาน่าสนใจพอสมควรนะ ติดตั้งเรียบร้อยกดเปิดเข้ามาเลยครับ กดเปิดเข้ามาหน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ลองกดถัดไปดูนะครับ แล้วก็อ่านไปดูนะครับว่าแอปเขาทำงานยังไงนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับก็กดอนุญาตไปเลย นะครับ อนุญาตนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาใส่ ตกแต่งภาพของเรานะครับ ให้ ดูน่าสนใจแล้วก็ดูแบบว่า แปลกใหม่นะครับ อันนี้กล้องอันนี้ตัวโทรศัพท์ตัวแอปเขาบอกว่ากำลังหารูปเซลฟี่ นะครับ อันนี้เราข้ามไปเลยก็ได้นะครับ เราไปที่รูปภาพของเราหรือว่าเราจะถ่ายรูป ตอนนั้นเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปที่รูปภาพดีกว่านะครับ นี่ ก็เลือกเอารูปภาพของเรานะครับ ผมจะเอาเป็น เดี๋ยวนะครับ ไปที่ อัลบั้มภาพของผม ก็คือ ดาวน์โหลด นะครับแล้วก็ ผมจะเอาเป็นรูปนี้นะครับ นี่ กดตกลงนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนนะครับรูปภาพของเราให้ ดูแปลกใหม่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังโหลดฟิลเตอร์ที่เข้าถึงได้นะครับ ของแอปตัวนี้นะครับมาแล้วครับ สำหรับคำว่าโปรเนี่ยนะครับคุณผู้ชมต้องเสียตังค์นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบแบบ เอาแบบฟรีนะครับนี่ผมไปที่ฟิลเตอร์ เคราเนี่ยครับ ลองดูครับ นี่ครับหน้าผมก็จะเป็นมีเครามีหนวดขึ้นมาทันทีนะครับ นะครับถ้าเกิดไม่พอใจก็กด back กลับไปครับ ตรงนี้จะมีหลากหลายเลยนะครับ ลองกดดูครับ นี่เปลี่ยนทรงผมเป็นผมยาวดูสิ นี่ครับโอ้โหผมยาวไฮล็อกเลยนะตอนนี้นะครับ หรือว่าคุณผู้ชมจะมากดตรงเมนูด้านล่างนี้ก็ได้นะครับที่มีคำว่า editor fun layout พวกนี้นะครับกดได้นะครับกดไปที่ fun ดูนะครับ นี่ ลองเอาแบบ ลองเปลี่ยนเป็นผู้หญิงดูสิ รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่เป็นไงครับสวยไหมครับผม สวยไหมครับ นี่ หรือจะลองแบบเป็นหัวโล้นดูสิ ก็ แปลกๆดีนะครับตอนนี้ก็กำลังฮิตนะครับใน Facebook นะครับ ลองใส่เคราตรงนี้ดูสิ เนี่ยครับ หลังจากเดี๋ยวผมจะลองเอาที่แบบ เอาแบบนี้ดีกว่า สไตล์สุดเท่นะครับ นี่ประมาณนี้ทีนี้หลังจากที่เรา พอใจในรูปภาพที่เราดัดแปลงเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับเราก็กดบันทึกครับ กดบันทึกนะครับทีนี้เราอยากจะแชร์นะครับ อันนี้ก็ปฏิเสธอันนี้ปฏิเสธไปเลยนะครับเขาจะให้เสียตังค์นะ ทีนี้เราอยากจะแชร์นะครับ ก็สามารถแชร์ไปที่ Instagram Facebook Twitter นะครับหรืออื่นๆนะครับกดเข้าไปดูได้นะครับว่ามีที่ไหนบ้างนะครับ ก็จะมี LINE นะครับนี่พวกนี้ นะ โอเค แล้วก็อันนี้ผมจะลองแชร์ไปที่ Facebook นะครับ กดไปที่ Facebook เลยนะครับ ก็กดไปที่ฟีดข่าวหรือว่าสตอรี่ของคุณนะครับ หรือจะสามารถตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ก็ยังได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปที่สตอรี่ของคุณนะครับ กดไปที่สตอรี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เขาจะบอกว่าคุณกำลังจะแชร์ไปยัง Facebook และ Instagram นะครับ สามารถเปลี่ยนตัวเลือกการแชร์ได้ทุกเมื่อนะครับ โดยการกดฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะแชร์ไปเลยนะครับ ก็กดแชร์ไปยังสตอรี่นะครับ นี่เรียบร้อยมันก็จะถูกเชื่อมโยงมายัง หน้าต่างของ Facebook นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเลือกแปลงขึ้นมานิดนึง ตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ ที่เราเปลี่ยนแปลงจากแอป FaceApp เมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ ก็แปลกๆดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็กำลัง นิยมเล่นกันใน Facebook นะครับ มาแชร์กันใน Facebook นะครับ โอเคสำหรับคุณผู้ชมก็ ถ้าอยากเล่นก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ